จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถคำนวณหาค่าตัวแปรในสัดส่วนตรงได้ค่ะ
กันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูทิพาพร ทุพมี เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้กลับไปทบทวนความรู้กันบ้างหรือเปล่า ความรู้เกี่ยวกับชนิดของสัดส่วน สัดส่วนนะคะ ก็มีด้วยกันสองชนิดคือสัดส่วนตรงและสัดส่วนผกผันค่ะ คุณครูได้ฝากคำถามท้าย อี พี ที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปช่วยกันหาความหมายของสัดส่วนตรงและสัดส่วนผกผันกันค่ะ นักเรียนได้ไปหาความหมายกันมาบ้างหรือเปล่าคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปรู้จักความหมายของสัดส่วนตรงกันเลยค่ะ
ความหมายของสัดส่วนตรง สัดส่วนตรงเป็นการเปรียบเทียบระหว่างอัตราส่วนสองอัตราส่วนที่มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน กล่าวคือ ถ้าอัตราส่วนตัวแรกเพิ่มขึ้น อัตราส่วนหลังจะเพิ่มขึ้นด้วย และถ้าอัตราส่วนแรกลดลง อัตราส่วนหลังจะลดลงด้วยอย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของสัดส่วนตรงกันนะคะ เรามารู้จักสมบัติของสัดส่วนตรงกันก่อนเลย ถ้าอัตราส่วน A ต่อ B เท่ากับ C ต่อ D แล้ว A ส่วน B เท่ากับ C ส่วน D เมื่อกำหนดให้ A และ B ไม่เท่ากับ ศูนย์ จะได้ว่า A คูณ D เท่ากับ B คูณ C ด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาค่า x จากสัดส่วนเมื่อกำหนดให้ หก ต่อ สิบสอง เท่ากับ x ต่อ สี่สิบแปด จะได้ หก ส่วน สิบสอง เท่ากับ x ส่วน สี่สิบแปด เรานำจำนวนสัดส่วนมาคูณไขว้นะคะ จะได้บรรทัดถัดมาคือ สิบสอง x เท่ากับ หก คูณด้วย สี่สิบแปด ค่ะ จากนั้นเราก็มาหาค่า x นะคะ โดยทำให้ สิบสอง หายไป x จะมีค่าเท่ากับ หก คูณ สี่สิบแปด ส่วนด้วย สิบสอง จึงทำให้ค่า x มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวอย่างที่หนึ่ง คำตอบของ x คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างที่สอง เมื่อกำหนดให้ x ต่อ สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบห้า ต่อ สิบแปด จะได้ x ส่วน สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบห้า ส่วน สิบแปด เราใช้ลักษณะการคูณไขว้นะคะ จะได้บรรทัดถัดมาก็คือ สิบแปด x เท่ากับ สิบสี่ คูณ สี่สิบห้า บรรทัดถัดมา ถ้าเราต้องการหาค่า x เราก็แค่นำ สิบแปด มาหารทั้งซ้ายและขวานะคะ บรรทัดถัดมาก็จะได้ x เท่ากับ สิบแปด คูณ สี่สิบห้า ส่วนด้วย สิบแปด ดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า ตัวอย่างที่สอง x จึงมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ไปดูตัวอย่างที่สามกันค่ะ ตัวอย่างที่สาม จงหาค่า x จากสัดส่วนเมื่อกำหนดให้ ยี่สิบ ต่อ สิบห้า เท่ากับ x บวก ห้า ต่อ หกสิบ จะได้ ยี่สิบ ส่วน สิบห้า เท่ากับ x บวก ห้า ส่วนด้วย หกสิบ บรรทัดถัดมาจะได้ค่า สิบห้า คูณในวงเล็บ x บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบ คูณ หกสิบ ต่อมาเราก็ทำให้ สิบห้า หายไปโดยจับ สิบห้า มาหารทั้งซ้ายและขวาของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ บรรทัดถัดมาก็จะเหลือ x บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบ คูณ หกสิบ ส่วนด้วย สิบห้า ค่ะ บรรทัดถัดมาก็จะได้ x บวก ห้า เท่ากับ แปดสิบ เราทำให้ ห้า หายไป โดยนำ ห้า มาลบออกทั้งซ้ายและขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเหลือ x เท่ากับ แปดสิบ ลบ ห้า ดังนั้นตัวอย่างที่สาม x จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูยากหรือเปล่า ถ้าไม่ยากคุณครูก็มีแบบฝึกทักษะมาฝากนักเรียนทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนฝึกแสดงวิธีการหาคำตอบ โดยใช้สมบัติของสัดส่วนตรง ง่ายๆ ทั้งหมด สาม ข้อ ข้อ หนึ่ง สิบห้า ต่อ ห้า เท่ากับ x ต่อ สี่สิบห้า ข้อ สอง x ต่อ สิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบ ต่อ สิบ และข้อที่สาม สิบ ต่อ สิบห้า เท่ากับ x บวก สอง ต่อ สามสิบ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ